สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่กับเกม Ghost Watchers คือครั้งนี้จะมาแนะนำเกมนี้เพราะว่าเป็นเกมที่ผมโดนเพื่อนชวนเล่นนะครับ แต่ว่าเกมนี้เท่าที่ลองเล่นดูต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเกมที่กำลังพัฒนาค่อยๆ มีการพัฒนาเรื่อยๆ แล้วแถมว่าต้องอย่างที่ทราบกันว่ามันเป็นเกมที่กำลังพัฒนา เกมกำลังพัฒนานี้มีบั๊กเยอะมาก หนึ่งในนั้นบั๊กที่ผมลองเล่นแล้วเคยเจอนะ มันเป็นบั๊กที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนภาษา อาจจะเปลี่ยนภาษายุ่งยากหน่อยต้องกดสับไปสับมาถึงเปลี่ยนภาษาได้ แต่ว่าพูดถึงภาษาในที่นี้ เกมนี้รองรับภาษาไทยด้วยนะครับ แต่ว่าภาษาไทยในที่นี้ เป็นภาษาไทยที่ เรียกว่า ไม่ได้เรื่องมากเลย แปลภาษาไม่ค่อยดี ถ้าคน เรียกว่าไทยแปลเป็นไทยเลยก็ได้นะ อย่างเช่นพวกสดวอะไรพวกนี้ โอ้โห จากภาษาอังกฤษมันคือ EMF แต่ภาษาไทยมันคือสดฟ โอ้ my god แล้วหลายคำเรื่องอายุอีก อายุ โอ้โห บอกเลยว่าแรกๆโคตรงงเลยว่ามันคืออะไร ต่อไปผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับลักษณะของเกมนะครับ ลักษณะของเกมในที่นี้มันจะเป็น เกมคล้ายๆเกม Phasmo แต่ว่ามีความสามารถเพิ่มเติมคือสามารถจับโปเกมอน เอ้ยเล่น คือการเอาลูกกลมๆที่อยู่ในรถน่ะมาจับ ผีได้ แต่ว่าการจับผีในที่นี้ มันต้องจับหลังจากทำภารกิจต่างๆได้เรียบร้อย ซึ่งภารกิจไอ้ตัวนี้ มันต้องรู้ประเภทผีก่อนถึงจะรู้ว่าภารกิจคืออะไร แต่ว่าเอาจริงๆนะภารกิจไม่จำเป็นต้องรู้ประเภทผีก็ได้ สุ่มๆเอาก็ได้ <laughs> เพราะเป็นเกมที่อะไรวะ มีเครื่องเหมือนไม่มีเครื่อง <laughs> มีอุปกรณ์เหมือนไม่มีอุปกรณ์ก็ได้นะ เพราะว่าหนึ่งในนั้นน่ะอยากรู้ประเภทผีใช่ไหม ยืนให้ผีมันมาหลอกเราเลย จบ <laughs> พอเห็นหน้าผีปุ๊บ โอ้รู้ทันทีเลย เป็นผีประเภทไหน ถ้ารู้ผีประเภทไหนแล้วก็ ในที่นี้ก็มาเดาสุ่มเกี่ยวกับอายุ และก็ อารมณ์โกรธของผี ซึ่ง2ตัวนี้เอาง่ายๆเดาสุ่มมันไปเลย ถ้า เทคนิคง่ายๆเลยอะว่า จะ รู้ได้ไงว่าเฮ้ยเราเลือกถูกทำภารกิจถูก ในที่นี้คงสงสัยกันหนึ่งในนั้นลองทำภารกิจไปก่อน ถ้ามันเกิดขึ้นยุด อยู่บนหัวเมื่อไหร่ แสดงว่าเราทำภารกิจถูกแล้ว ถ้าทำภารกิจผิดมันจะไม่เกิด action อะไรขึ้น ในที่นี้เลยผมจะ มีการทดลองแบบว่าเฮ้ยใช้ทดลองสุ่มมั่วๆเลยตึ๊บ ไม่ได้ใช้เครื่อง EMF ไม่ใช้เครื่องอุปกรณ์ช่วยให้ผีหลอกครั้งหนึ่งเจอหัวผีจบกันเลยคราวนี้ <laughs> แล้วที่เหลือก็สุ่มภารกิจเล่นเสี่ยงตายสักคนหนึ่งจบ เกมก็ถ้าบอกแนวเกมมันยากไหม ก็ยากปานกลางนะความหลอน เหรอถ้าบอกความหลอนก็ สำหรับผมต้องบอกก็ไม่ได้กลัวผีอะไรนะที่เพื่อนมาลาก ให้ผมมาเล่นด้วยอ่ะมาเป็นโล่กันผีมากกว่าแต่ว่า ในที่นี้เท่าที่ลองดู action ของเพื่อน เพื่อน มักจะกลัวผีระดับหนึ่ง ถ้าเปรียบเทียบจากความกลัวของเพื่อนนะน่าจะระดับหนึ่งเลยอะแต่สำหรับผมเฉยๆเรียกว่าโคตรลุย <laughs> แต่พูดง่ายๆว่าเกมนี้มันเป็นเกมแนวเล่นกับเพื่อนก็สนุกดี เล่นกันขำๆอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเกมนี้ไม่ได้เป็นซีเรียสไม่ได้เป็นเกมหัวร้อนอะไรมากมายเน้นขำๆกันเลย อ้อลืมอีกอย่าง ถ้าทุกคนอยากใช้วิธีผมในการลองไปเล่นดูนะแบบวิธีการสุ่มผีโดยไม่ใช้เครื่องมือในการช่วยค้นหาผีว่าเป็นผีประเภทไหน ก็แนะนำอีกอย่างว่าต้องรู้จักเครื่องป้องกันก่อนเพราะว่าเกมนี้จะมีเครื่องป้องกันผี แต่ว่าเครื่องป้องกันผีในที่นี้ถึงผมกล้าสุ่มต้องบอกก่อนว่ามันแค่2ใน10ที่จะทำให้เราตาย2ในที่นี้มันจะมีประเภทว่า2ชิ้นที่ไม่สามารถป้องกันผีได้แต่อีก8ชิ้นน่ะป้องกันผีได้เลยผมกล้าสุ่ม <laughs> ส่วนใหญ่อะหลักๆเท่าที่ดูอะถ้าอยากปลอดภัยสุดถือไม้กางเขนไว้ดีกว่า <laughs> ไม้กางเขนในที่นี้ ผีเกือบทุกตัวนะเท่าที่เช็คอะ กลัวไม้กางเขน <laughs> ประมาณ9ใน10เลยอะ <laughs> เลยกล้าสุ่มเต็มที่แต่ถ้าโชคร้ายหน่อยสุ่มเจอผีแล้วที่มันไม่กลัวอุปกรณ์เรา งั้นก็เตรียมตัวจากโลกเลยจ้า <laughs> แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าวิธีนี้ผมใช้ทดลองกับความยากระดับธรรมดาเท่านั้นนะพอดีเกมนี้มีความยากประมาณ3ระดับคือ ยากธรรมดายากแล้วยากแบบบ้าผมยังไม่ได้ลองแบบ ความยากอีก2ระดับที่เหลือเพราะยังไม่แน่ใจว่าคืออะไรแต่ถ้าให้เดาความยาก ทั้ง2ระดับที่เหลือน่าจะทำให้เครื่องป้องกันผีน้อยลงมากกว่าถ้าเดานะเพราะแบบยากธรรมดาหรือเรียกว่าโคตรง่าย <laughs> เครื่องป้องกันผีมันมีเยอะมากเลยใช้วิธีนี้ได้เดี๋ยวถ้าผมลองไปทดลองเล่นความยากระดับ บ้าหรือความยากระดับเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกกันอีกทีว่า มันมีความรู้สึกยังไงใช้วิธีนี้ได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ ก่อนจากกันในที่นี้เดี๋ยวผมจะมาให้เพื่อนเล่าความรู้สึกหลังการเล่น Ghost Watchers กันนะครับ เพื่อนคนนี้คือเพื่อนจากช่อง Channel HeadBusy นะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องผมกับช่อง HeadBusy ด้วยนะครับ สวัสดีครับ มารับฟังความรู้สึกหลังการเล่นกันเลยครับ สวัสดีครับ บายครับ
โคตรเหนื่อยเลย
แต่บอกว่าครั้งที่3นี่ใช้ผิดวิเลือกอารมณ์ผิดชัวร์
นั่นดิเออเออเรา
เพราะว่ามันใช้กางเขนแล้วมันขึ้นยูทพอขึ้นยูทมันจับได้เลย
เออเหี้ยแสดงว่ามันต้องเป็นที่ไม้กางเขนจริงด้วยเราเลือกอารมณ์ผิด
ที่บอกว่าไฟอ๋อ
อืม
ถ้าสังเกตดีๆถ้ามันขึ้นยูทแสดงว่าเลือกถูกเพราะว่าไฟมันแสงมันขึ้นแล้วแต่ว่าไม่ขึ้นยูท
เออ คือ
แต่พอเจอไม้กางเขนแล้วมันขึ้นยูท
อ๋อเอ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 อ
ชัวร์ เพราะว่าทุก
เออ
step ถ้าสังเกตนะผ่านอะไรได้มันจะขึ้นยูทหมด
เออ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 
แต่
เออเราก็เริ่ม get เกมแล้วนะโอเคคือถือว่ามันนะถือว่าประมาณว่าแม่งคล้ายๆแบบ อะไรวะ
บอกน่ากลัวกว่า Phasmo ไหมก็รู้สึกไม่ค่อยนะ
คือไม่พอคือพอเราเริ่มรู้แล้วไงว่าอะไรแม่งเป็นอะไรอ่ะมันก็แบบพอแบบ พอที่จะเดาทางถูกได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
เออแบบ
Phasmo มันมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไงถึงน่าตกใจกว่าแต่อันเนี่ย
เฮ้ยแต่ ไม่แต่อันนี้มันก็มาแบบนี้นะมาแต่ถ้าเทียบกับ Phasmo อ่ะน่ากลัวกว่า Phasmo ตรงนี้เว้ยประมาณว่าถ้าผีมันโผล่มามันจะมีแบบแง้มประตูมาแบบโผล่หน้าประตูวึบแล้วมันก็กลับไปอะไรเงี้ยโคตรร้อนเลย
เออเออ
เออแล้วมันก็จะมีแบบอารมณ์เหมือนประมาณว่าแบบคือคอยมาหลอกเราคือจังหวะการหลอกมันน่ากลัวกว่า Phasmo เว้ย
ใช่ใช่
เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไอ้ Phasmo ไม่มี jump scare อืม
แต่
เกม
Phasmo มันมีแต่เสียงหลอนไงอยู่ดีเสียงมาข้างหูอะไรพวกนี้
เออ มันมีแห่ขึ้นมา
มันจะรู้สึก มันจะรู้สึกหลอนกว่าแต่ไอตัวเนี้ย
เดี๋ยว
บอกว่าหลอนกว่าเปล่า
อืม
มันไม่รู้สึกนะสำหรับตัวเองนะ
เออเออเออ
คือมันเตรียมใจได้หมดอ่ะผีหลอกมันรู้ตัวแล้วภาพสั่นไงรู้ชัวร์ว่ามันหลอก
เออเออ เออ
<laughs> เลยกล้าลุย แล้วพอมีเสียงอะไรพอมันมีเสียงอะไรมันไม่เหมือน
เออเออ
Phasmo ที่มาอยู่ดีแห่อยู่ดีเฮ้ออะไร
แอ อ๋อ
แต่นี่มันเป็นเสียงแบบก๊อกน้ำเปิดน้ำอะไรเออเลยรู้สึกว่า
ก็คือถ้า เออ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> แปลก
เดี๋ยวอาร์ตอาร์ตอาร์ตมึงประเมินต่ำไปอาร์ตเราเพิ่งเล่นไปแค่แป๊บเดียวเองเว้ยเรายังไม่เจอทั้งหมดเว้ย
ๆเออเดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวต้องลอง
<laughs> ต้องรอดูต้องรอดูเว้ยว่ามันเป็นยังไงเออโอเค ขอไปอีกรอบโอเค <laughs> โอเคครับโอเคก็เราคุยกันอย่างนี้แหละโอเคครับก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด กระดิ่งแจ้งเตือนให้ HeadBusy ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวผมกับพี่อาร์ตจะมาล่ากันที่บ้านหลังไหนยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้
และ
ฮะ
ก่อนไปฝากน้องๆบอกด้วยนะว่าอยากให้เล่นระดับไหน
โอ้โหจะไปรู้
มากน้อย
มึง
แบบบ้า
โทษนะ ไม่ต้องถามไม่ต้องถามกูรู้คำตอบยากสุดบ้าบ้าบ้าข้างบ้าบอเออ
ถ้าแฟนคลับบอกว่าบ้ามากเราจะยอมเล่นไหม
คลั่งที่สุดเลยนี่ชัวร์ๆ <laughs> ถ้าขอมาก็จัดไป
เอออ่ะเขาพูดแล้วนะ
<laughs>
ขอสัก2,000 ไลค์
เอ อ เดี๋ยวขอให้มีคนมาคอมเมนต์คลิปแล้วนี้ก่อนเลย <laughs> หาสักคอมเมนต์ก่อนดีกว่าไหม <laughs> เออโอเคครับผมเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับไว้เจอกันครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ